มาเรียนคณิตศาสตร์กันต่อนะคะเด็กๆ นักเรียนเปิดหน้า 169 ค่ะ วันนี้เรียนกันบทที่ 7 ค่ะ เรื่องการวัดน้ำหนัก หรือการชั่งน้ำหนักนั่นเองค่ะนักเรียน ซึ่งในการชั่งน้ำหนักเราจะใช้เครื่องชั่งหลายชนิดนะคะ เครื่องชั่งที่นักเรียนเห็นนี้เป็นเครื่องชั่งดิจิตอลค่ะ เครื่องชั่งนี้ใช้ชั่ง สิ่งที่มีน้ำหนักเบานะคะ ส่วนเครื่องชั่งนี้เป็นเครื่องชั่งสปริงนะคะอันนี้ใช้ในการชั่งขนมน้ำหนักไม่เกิน 2 กิโลกรัมนะคะ มีหลายขนาดค่ะ บางขนาดก็ 1 กิโลกรัมก็มีค่ะ นักเรียนเคยเห็นเครื่องชั่งนี้ไหมคะ เครื่องชั่งนี้ จะใช้ทั่วไปที่โรงพยาบาลนะคะ ใช้สำหรับชั่งน้ำหนักคนค่ะ คนจะยืนอยู่บริเวณแป้นข้างล่างนะคะ ตัวเลขก็จะปรากฏอยู่ที่ด้านบนทำให้สะดวกในการอ่านค่าน้ำหนักตัวเองค่ะ ส่วนนี้คือเครื่องชั่งสองแขนนะคะ เครื่องชั่งนี้ใช้สำหรับชั่งของที่มีน้ำหนักเบา อย่างเช่น ทอง เครื่องประดับ หรือ ยาสมุนไพรนะคะ ส่วนนี้คือเครื่องชั่งน้ำหนักแบบเข็มนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องชั่งน้ำหนักแบบดิจิตอลใช้สำหรับชั่งคนนะคะ นี่ก็เป็นเครื่องชั่งคานเลื่อนหรือตาชั่งตุ้มถ่วงนะคะ ใช้สำหรับชั่งของหนักๆ อย่างเช่นข้าวสารข้าวเปลือกหรือน้ำตาลทรายที่เป็นกระสอบนะคะ ส่วนนี้เป็นเครื่องชั่งแบบแขวนนะคะ ใช้สำหรับแขวนสิ่งของข้างล่างแล้วค่าน้ำหนักก็จะอยู่ข้างบนนะคะ ค่ะ ที่ครูพูดมาทั้งหมดนะคะเป็นแค่เครื่องชั่งน้ำหนักบางส่วนเท่านั้นนะคะ การชั่งน้ำหนักจะมีเครื่องชั่งอีกเยอะแยะค่ะ เดี๋ยวนักเรียนโตขึ้นนักเรียนก็จะได้เรียนรู้เครื่องชั่งแบบอื่นๆกันต่อนะคะสำหรับเราจะเรียนแค่เครื่องชั่งสองแขนแบบนี้ และเครื่องชั่งสปริงแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มเรียนรู้เครื่องชั่งสองแขนกันก่อนนะคะ โดย การวัดน้ำหนักโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนอย่างง่าย เดี๋ยวเรามาเรียนรู้กันค่ะ คำสั่งแรกให้วงล้อมรอบคำตอบ ให้เปรียบเทียบว่าสิ่งไหนหนักกว่า โดยธรรมชาติแล้ว สิ่งที่เบากว่าจะลอยขึ้นข้างบน ส่วนที่หนักกว่าก็จะจมอยู่ข้างล่าง ใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนเปรียบเทียบให้ครูดูหน่อยว่า ระหว่างมะละกอสองลูกนี้ ลูกไหนหนักกว่า ถ้าลูกไหนหนักกว่าให้วงกลม ลูกสีเขียวหนักกว่าใช่ไหมคะ นักเรียนวงกลมเลยค่ะ ต่อไป ทุเรียนกับส้มโอ ลูกไหนหนักกว่าคะ ลูกหนักกว่าจะจมอยู่ข้างล่าง วงกลมเลยค่ะ วงกลมเองนะคะ ต่อไป สิ่งที่เบากว่า เมื่อกี้ได้บอกไปแล้วว่าสิ่งที่เบากว่าจะลอยอยู่ข้างบนแสดงว่านักเรียนวงกลมลูกใหญ่หรือลูกเล็กคะ แตงโมวงกลมลูกเล็กต่อไปส้มกับมะม่วงนักเรียนจะวงกลมมันไหนคะ วงกลมส้มเพราะว่าส้มเบากว่านั่นเองค่ะ ต่อไปให้รู้จักน้ำหนักที่เท่ากันถ้าน้ำหนักเท่ากันระดับของเขาจะเสมอกันเห็นไหมคะข้อนี้เท่ากันไหมลูก ถ้าเท่ากันวงกลมอันไหนดี วงกลมทั้งสองอันไปเลย ส่วนอันนี้เท่ากันไหมคะ ไม่เท่ากันก็ไม่ต้องไปทำอะไรเขานะคะ โอเคหน้านี้เข้าใจไหม โอ้บอกแล้วว่าง่ายไหมคะ ง่ายนิดเดียวหน้านี้เสร็จแล้วเขียนชื่อถ่ายรูปส่งคุณครูค่ะ ต่อด้วยหน้า170ค่ะ ข้อนี้เป็นการทบทวนคำสั่งเดิมค่ะวงล้อมรอบคำตอบเหมือนเดิมให้เปรียบเทียบว่าสิ่งที่หนักกว่าคือชิ้นไหน สิ่งที่หนักกว่าก็คือสิ่งที่จมไปข้างล่างใช่ไหมคะ นักเรียนวงกลมเลย ต่อไปอีกรูปค่ะองุ่นกับลำไย สิ่งไหนหนักกว่าคะ ลำไย วงกลมที่ลำไย วงกลมเองค่ะ ต่อมา สิ่งที่เบากว่าสิ่งที่เบากว่าจะลอยอยู่ข้างบนอันไหนคะส้มโอหรือแตงโม วงกลมไปเลยค่ะ อีกรูปสิ่งไหนเบากว่าคะ ส้มโอกับมะพร้าว ส้มโอเอาวงกลมที่ส้มโอเลยค่ะ ต่อไป สิ่งที่เบากว่าไหนเบากว่าก็จะลอยขึ้นข้างบน ลูกไหนเบากว่าคะ โอ้เหลือเชื่อค่ะนักเรียนลูกใหญ่เบากว่าลูกเล็กแสดงว่าความหนาแน่นของเนื้อของเขามีน้อยกว่าเขาก็เลยเบากว่านั่นเองค่ะ วงกลมรูปนี้นะลูกนะ รูปต่อไป มะเขือเทศกับแอปเปิ้ลแอปเปิ้ลมีน้ำเยอะกว่าเขาก็เลยหนักกว่าแต่เขาให้วงกลมอันที่เบากว่าเราก็วงกลมแอปเปิ้ลไปเลยค่ะ รูปสุดท้ายค่ะแอปเปิ้ลกับลูกพลับ ลูกพลับหนักกว่าเพราะว่าลูกพลับลูกโตกว่าแต่ว่าแอปเปิ้ล เบากว่าก็ให้วงกลมแอปเปิ้ลค่ะเป็นยังไง สบายง่ายที่สุดเลยเห็นไหม นักเรียนทำได้ทีนี้พอทำเสร็จแล้วให้ เขียนชื่อถ่ายรูปส่งคุณครูหน้านี้ด้วยโอเคนะ เดี๋ยวไปเรียนหน้าอื่นกันต่อ ต่อด้วยหน้า 171 ค่ะ หน้าสุดท้าย หน้านี้ยังอยู่ในการเปรียบเทียบโดยใช้เครื่องชั่งสองแขนกันต่อนะคะคำสั่งก็บอกว่าให้เติมคำว่าหนักกว่าเบากว่าหรือหนักเท่ากับ ลงไปในช่องว่างนี่ไง นักเรียนลองเปรียบเทียบกุ้งกับปูม้า กุ้งเป็นยังไงกว่า ถ้าลอยขึ้นบนแสดงว่ากุ้งเป็นยังไง ก็ให้บอกกุ้งก็คือเอาตัวนี้เป็นตัวหลักนะลูกนะ กุ้งต้องเบากว่า เขียนเบากว่าเป็นไหม นี่ไงเขียนแบบนี้นะคะ กุ้งเบากว่าปูม้า ต่อไปดูหอยกับหมึกค่ะนักเรียน เท่ากันหรือมากกว่า หอยมีน้ำหนักเท่ากับหมึกเลยนักเรียน เขียนยังไง หอยหนักเท่ากับหมึกคำว่าหนักเท่ากับเขียนแบบนี้ค่ะ หอยหนักเท่ากับหมึก โอเค ข้อนี้มีปูทะเลกับปลา ปูทะเลเป็นยังไงกว่า เบากว่า เขียนเป็นแล้ว ปูทะเลเบากว่าปลาเขียนเองนะคะ ต่อไป ผักชีกับต้นหอม ผักชีลอยขึ้นแสดงว่าผักชีเบากว่า เข้าใจนะ ต่อไปบวบนี่บวบกับฟักทองเป็นยังไง เท่ากันก็เขียนว่าบวบหนักเท่ากับฟักทอง ข้อสุดท้ายคะน้ากับผักบุ้งคะน้าจมอยู่แสดงว่าคะน้าหนักกว่าเอาเขียนหนักกว่าเป็นไหม หนักกว่าเขียนแบบนี้ค่ะ คะน้าหนักกว่าผักบุ้งเป็นยังไง ได้นะ เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วเขียนชื่อถ่ายรูปส่งคุณครูวันนี้3หน้า โอเค คุณครูมีเท่านี้ สวัสดีค่ะ